ส่วนที่อาคารลิปตะพันลบสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาจังหวัดนครราชสีมา เจ้าหน้าที่ฐานจากมณฑลฐานบกที่ 21 ร่วมกับเจ้าหน้าที่เทศบาลนครนครราชสีมาและโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา เตรียมขนย้ายอุปกรณ์ประกอบเตียงสนามทำความสะอาดพื้นล้างทำความสะอาดห้องน้ำเป็นการเตรียมโรงพยาบาลสนามเฟส 2 ที่อยู่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาเพื่อรองรับผู้ป่วยโควิด -19 เพิ่มเติมอีก 100 เตียงเดิมใช้อาคารชาติชัยฮอลล์ในการรักษาผู้ป่วย 100 ราย ตอนนี้ยังคงเหลือเตียงว่าง 51 เตียงใช้ไปแล้ว 49 เตียงค่ะ ที่จังหวัดนครราชสีมายังมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นนะคะก็เลยต้องขยายพื้นที่จัดตั้งโรงพยาบาลสนามเป็นสนามแข่งขันกีฬาในร่มขนาดความจุผู้ชม 5,000 ที่นั่งรองรับการรักษาและฟื้นฟูผู้ป่วยโควิด -19 โดยล่าสุดมีจำนวนผู้ป่วยระลอกใหม่สะสมของจังหวัดอยู่ที่ 447 รายเจ้าหน้าที่ทหารจึงร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการเร่งเตรียมความพร้อมของโรงพยาบาลสนามซึ่งจะเปิดใช้ภายในสัปดาห์นี้ค่ะ